สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกันนะครับกับช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์ม จัดไก่ หนุ่มๆใหม่ๆนะครับรอๆมาให้ชมหนึ่งตัว วันนี้ ยามเย็นนะครับว่างๆก็เลยเอาออกมาถ่าย แบบปล่อยเดินให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ตัวนี้ เป็นพม่าง่อนสายเยียนะครับ เยียเขารอๆนะครับตัวนี้ ชุดพี่ก็ที่แบ่งไปมีผลงานดีนะครับ มีชนะเงินแสนแล้วก็ชนะเงินหมื่นอีกหลายตัวนะครับชุดพี่เจ้าตัวนี้ ล่าสุดก็ชนหนึ่งหมื่นหนึ่งนะครับชุดพี่ ลูกค้าที่สมุทรสาครเพิ่งส่งข่าวมานะครับเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา ตัวนี้ตามสายก็จะโดดเด่นเรื่องเบอร์แข้งนะครับ งอนได้ค้างได้เป็นไก่แข้งดีครับชุดนี้ สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สนใจก็ แอดไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้ครับ